จ้ะ มาเกี่ยวยอดข้าวโพดจ้ะ แล้วพาให้ตาเพิ่นเก็บเด้อจ้ะ ยายเก็บบ่ถึงจ้ะ เก็บจ้ะ เก็บตาไปลวกกินกับน้ำจิ้มจ้ะ เห็นบ่จ้ะ บ่ได้พอนาทีส่ำเด้อเนี่ย พี่น้องเคยกินอยู่บ่จ้า ผักชนิดนี้จ้ะ เกิดอยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ เก็บทางน่ะตา อ่อนอยู่บ่ตา เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นอีกเด้อจ้า ว่ายายเอ็มจะไปเก็บผักหยังแหน่ต่อจ้ะ ต่อจะเก็บผักจ้า ยายเอ็มกับตามื้อนี้มาไปเอายอดข้าวโพดแล้วก็เก็บผักเนาะจ้ะ มาลุ้นตอนเอาลงจ้ะ มันสิหลายสิน้อยจ้ะ ให้งัวกินเนาะจ้ะ มื้อในร้านยายเอ็มพุ้นก็เอาขี้ดินมาเลยจ้ะ เอาผู้เพิ่นเบิ่งงัวให้อยู่เถียงจ้ะ หอบไปจุดเด้อตา ชีวิตประจำวันแหละจ้ะ สิไปหาแนวกินแนวอยากกะ เอาอันนี้ให้งัวคือเก่าล่ะจ้ะ หาหญ้าให้งัวก่อนเนาะจ้ะ วางไว้ละตา เอาไว้เพิ่นเป็นจุดเป็นจุดจ้ะ สวัสดีครับเนี่ยลูก คุณไปไว้นำหมู่มันบ่
บ่ใกล้ไฟ ไฟได้หรอเว้ย
เดี๋ยวปลดออกแล้ว อย่าไป ตาหอบข้าวโพดจ้ะ ไปเกี่ยวมาจ้ะนี่ เกี่ยวมาของหลานจ้ะ
พ่อ เห็นขยะอันนั้นบ่
เมื่อพี่น้องถ้วยเบิ่งว่าอันยายมาเลี้ยงงัวจักคนมื้อนี้ หกคนเด้อพี่น้อง โอ้ ห้าคน
แม่บอกกระติ้งว่าอะไร
มาจ้ะนี่ หาหญ้าหายอดข้าวโพดมาให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นบ่ได้กิน
กินอันแม่มันจะไม่กินข้าวสองถ้วย
น้ำยำ ขนลงไว้ก่อนจ้ะ ขนลงไว้เป็นจุดจ้ะ เดี๋ยวสิไปปล่อยเพิ่น โอ้ จะไปเอามาออก เพิ่นมากินจากคอกตัวกลางจ้ะ ไปเกี่ยวหญ้ากะ โอ้ ไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวยอดข้าวโพดกะเอาเพิ่นขังไว้คอกกลางก่อนจ้ะ ลวดคอกน้ำเพิ่นจับจ้ะ ย้านเพิ่นออกมาจ้ะ เพราะว่าย้านหลานเบิ่งบ่กุ้มเนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ ขนมาเป็นจุดเป็นจุดจ้ะ
โอ้ย อยู่นี่นะ อันนี้คนหน้าที่ตำรวจ หน้าที่ตำรวจเขาไม่ใช่คนที่คนนั้น
ขอบคุณเด้อจ้ะ ที่ติดตามยายเอ็มมาจ้ะ บ่จ้ะนี่ ยายเอ็มก็เว้าบ่เก่งปานใดดอกจ้ะ จักสิหาคลิปหยังลงแต่ละมื้อละเว็นเนาะจ้ะ ถ้าลุ้นไปกับยายเอ็มว่ามื้อใดสิไปหาคลิปหยังเนาะจ้ะ มาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ช่วงนี้ยายเอ็มก็อยู่นาจ้ะ บ่ทันได้ไปหากินหาอยากจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เด้เนาะพี่น้อง ขอให้ฝนเพิ่นตกเนาะ พอได้เห็ดออกเนาะจ้ะ พอได้ไปหาเห็ดลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็หาอยู่นำไฮ่นำนาล่ะจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นจักสิหาหยังเนาะจ้ะ ตาเป็นผู้ขนจ้ะ
หาหัวกินไงอะ
หลานชายก็ดื้อดื้อ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย หญ้าก็เกี่ยวมาแกมนำจ้ะ มีหญ้านำ มียอดข้าวโพดนำเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ตัดออกจากสวนจ้ะ เพราะว่ายายเอ็มไปซอยงานมา มาอันนี้แฮงจ้ะ มาสวยแฮงจ้ะ มาจนบ่ายจ้ะ บ่มีคลิปลงก็เลยเอาคลิปอันนี้ล่ะจ้ะลง จักสิไปหาหยังเนาะจ้ะ มาจนบ่ายเลย ก็สิไปจูดหอยกะมันบ่ายเลยจ้ะ
โอ้ย ไปกินนั่นเลยบอกมา มึงมันไม่กิน
เห็นบ่จ้ะนี่
โอ้ย มันไปปิดกกมา
เอาไว้กลางนะ ไว้หั่นละ บอกตาเพิ่นวางไว้ คนผู้เดียวอยากแล้วแน่อยู่จ้ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ชาวเฟซบุ๊กนำกันจ้า ชาวอันต่างประเทศหรือนอกประเทศก็ได้จ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้า อันช่องใหม่เด้อจ้านี่ ช่องของยายเอ็มจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า กับตาจ้า ส่วนมากกะยายเอ็มกะไปผู้เดียวละจ้ะ หาคลิปจ้ะ มื้อนี้ไปกับตาจ้ะ ไปเอายอดข้าวโพด แล้วก็เกี่ยวหญ้านำเนาะจ้ะ แล้วเก็บผักมานำจ้ะ คลิปตัวนี้ตอนจะเก็บผักเด้อจ้ะ ผักอัน เขาเอิ้นว่าเป็นผักตอน ผักอันป่าจ้ะ เกิดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ผักอันธรรมชาติจ้ะ บ่แม่นผักปลูกจ้ะ ผักอันนั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ถ้าลุ้นไปยาวๆ จ้ะ โอ้ บ่ <laughs> คลิปนี้คลิปบ่ยาวเด้อจ้ะ เดี๋ยวตาเพิ่นไปปล่อยงัวมากินเนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ อันงัวยายเอ็มมันจะเป็นคืองัวหมู่เพิ่นอยู่บ่จ้ะ ถ้าลุ้นเบิ่งนำยายเอ็มจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เพิ่นไปปล่อยมาแล้วจ้ะ
มานี่นานลานบ่
เห็นบ่จ้ะ ไปเปิดเอาผักยอดผักมาเบิ่งในอันหน้ารถ บอกหลานไปเอายอดผักมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เป็นผักชนิดใดเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ พุ้น ตาเพิ่งไปปล่อยออกมาจากคอกน้ำบ่จับจ้ะ เลาะคอกน้ำบ่จับเนี่ยประมาณ 5 ไร่จ้ะ แล้วขังเพิ่นไว้จ้ะ ก็ไปเกี่ยวหญ้าจ้ะ ก็จะออกมาบริเวณนี้จ้ะ นี่ ย่านเพิ่นไปป่ามันเนาะจ้ะ ย่านหลานน่ะบ่กุ้ม เพราะว่าให้หลานเบิ่งถ่าจ้ะ เห็นบ่จ้ะ
เนี่ยจะมัน
เอาบ่ตามแม่แม่ ปล่อยมา ผักชนิดนี้จ้ะ เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นผักป่าได้จ้ะ โอ้ ผักป่าจ้ะ มันเกิดธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ พี่น้องเคยกินบ่จ้ะนี่ ยายเอ็มมันก็หลายอยู่จ้ะ ให้ตาเป็นผู้เก็บ เก็บมาบ่หลายจ้ะ สิเอามาลวกกินกับแกงหน่อไม้จ้ะ ยามมื้อแลงจ้ะนี่ กินกับน้ำพริกก็ได้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ
แม่ มึงไปเอาบักม่วงแม่มาเอานะ
หลานก็ดื้อ เอาไว้ เอาไว้ วางไว้
แม่ถิ่มบ่
เห็นบ่จ้า นี่อันลวก อันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นผักทอนจ้ะ บ้านพี่น้องมีอยู่บ่จ้ะ แกงแซ่บเด้อจ้ะ ผักชนิดนี้ แกงก็แซ่บ แกงใส่ข้าวเบือยะนางก็แซ่บ พี่น้องเคยกินบ่ ลองแกงเบิ่งเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้า พุ้น ไปไหวแล้ว เห็นบ่จ้า โพดโพดโพด แล่นเลยจ้า เก็บลูกเก็บ
พอเลย พอ
คลิปนี้เท่านี้แล้วเนาะจ้า เบิ่งอันตาเพิ่นเอามือบังกล้องไว้ สวัสดีเพิ่นนะจ้า คลิปนี้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า ถ้าลุ้นไปกับยายเอ็มเด้อจ้า ว่าแต่ละมื้อละเว็นสิไปหาหยังเนาะจ้า คลิปนี้เท่านี้ละจ้า